วันนี้ค่ะทุกคนค่ะเป็นฤกษ์งามยามดีจะจับคุณแม่นะคะมาถ่ายรูปค่ะสวัสดีวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ค่ะ แม่เหมือนลิซ่ามาก หวานมาก
จัดมาอีก
อันนี้เป็นแบบว่าลูกสาวใจแต่
อาหมวย
Juepak Channel.
อะไรอย่างนี้วะเนี่ย สวยมาก
แม่ส่งรูปอะไรอ่ะ
ส่งลูกสวัสดีวันจันทร์ไง
โอ้ยใครบอกให้แม่ส่งรูปแบบนี้
ทำไมอ่ะก็เห็นป้าๆเขาส่งกันน่ะมันหากันมาจากไหนว่าแม่อยากมีอย่างนี้มั่ง
แม่อย่าไปอยากมีหนูไม่อยากให้แม่เป็นคนแก่ที่คอยส่งรูปสวัสดีวันจันทร์นะ
อ้าวเขาส่งให้แม่แม่ก็อยากส่งให้เขามั่ง
เอาอย่างนี้แม่อยากมีรูปแบบนี้เอาไว้ส่งไว้ใช่ไหมในไลน์ใช่ไหม
อยาก
งั้นเรามาถ่ายเองหนูจะพาแม่ไปถ่ายเอาไหม
เอา
มาค่ะทุกคนเรามาพาแม่ไปถ่ายรูปสวัสดีวันจันทร์กันค่ะ
ไปค่ะ
วันจันทร์สีเหลืองสดใส <laughs> กำลังเปลี่ยนชุดนะคะเป็นสีเหลืองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นสตูนะคะในการที่เรามาถ่ายทำในวันนี้นะคะคือสตูของพี่อาตนุนค่ะ หันหลังมาเปิดประตูซึ่ง location แรกของเรานะคะเป็นฉากสีเหลืองค่ะซึ่งพี่นุ่นเนี่ยแอบใส่เทคนิคการแบบว่าให้แสงมันลอดเข้าไปในช่องนี้นะคะแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนเห็นป้าแล้วแสงก็จะไปกระทบกับหน้าแม่แบบว่าเป็นเส้นเหมือนแสงแดดสวยมากแม่เหมือนลิซ่ามาก เคยเห็นวันที่ลิซ่าเขาจะปล่อย MV ลาลิซ่าป้าเขาจะมีไลฟ์ TikTok อ่ะ นี่เลยเอ้ยเขินเขินเอ้ยแล้วเขินทำไม เอ้ยเขินทำไม แล้วก็มากันที่ลุคนี้นะคะทุกคนจะบอกว่าลุคนี้เนี่ยน่ารักสดใสมากเลยค่ะดูแบบ เฮ้ยดูแบบเป็นสาวหวานนะคะซึ่งแบบตอนนี้นะคะคุณแม่ของดิฉันนะคะก็คือว่าเป็นสาวหวานไปด้วยนะคะแม่ชอบไหมคะ ซึ่งหวานอย่างเดียวคงไม่พอนะคะทุกคนค่ะต้องมาบำรุงผิวให้มันดูมีความ glow มากยิ่งขึ้นค่ะเพื่อจะได้บอกว่ามี inner ในการถ่ายรูปที่มันแบบดูหวานดู glow นะคะทุกคนซึ่งก่อนที่เราจะไปเข้าเซตถ่ายรูปนะคะเอแคร์ขออนุญาตทาตัวนี้ค่ะทุกคนค่ะ เพียวไลน์ Aura Bright and Glow ค่ะทุกคนค่ะเขาจะมี2ขนาดแหละจะเป็นขวดปั๊มแบบนี้นะคะหรือว่าคุณผู้ชมจะสามารถซื้อแบบว่าขวดเล็กแบบนี้ก็ได้นะคะทุกคนซึ่งสะดวกกับการใช้งานมากๆเลยที่สำคัญเนี่ยคืออยากจะให้ YouTube จะส่งกลิ่นไปหาคุณผู้ชมมากๆเลยค่ะเพราะว่ากลิ่นเนี่ย หอมแบบ หอมมากคือเรื่องของเรื่องนะเพียวไลน์เนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องของกลิ่นมากๆค่ะทุกคนคือกลิ่นเนี่ยจะหอมละมุนแล้วติดทนนานแล้วแบบ มันจะมีความหอมหวานแบบดอกไม้นะแต่ว่ามันจะใส่ความ fresh แบบมะเขือเทศไปด้วยค่ะทุกคนค่ะซึ่งแบบหอมมากเลยค่ะรุ่นนี้นะคะชื่อรุ่นว่า Pure Line Aura Bright and Glow ค่ะทุกคนเป็นครีมทาผิวกายนะคะที่จะช่วยบำรุงค่ะให้ผิวเรามีความชุ่มชื้นไม่พอนะตัวนี้นะคะจะช่วยบำรุงผิวให้มีความ glow ออร่าจับค่ะทุกคนเวลาถ่ายรูปนะคะจะได้มีลักษณะผิวและหน้าที่นะคะที่มันแบบมีความสวยมีความแบบตัว glow ตัววาวแบบนี้ค่ะทุกคนตัวนี้นะคะมีส่วนผสมค่ะจากวิตามิน B3 ค่ะให้ผิวของเรานะคะออร่ากระจ่างใสและดูเป็นธรรมชาติค่ะและที่สำคัญใส่น้ำหอมแบบกลิ่นแบบพรีเมียมเข้ามาด้วยค่ะแล้วก็มีสารสกัดจากมะเขือเทศสเปนค่ะทุกคนฟื้นฟูผิวของเราค่ะให้มีความ glow เปล่งปลั่งค่ะทุกคนแล้วที่สำคัญนะคะมีกุหลาบจากเกาหลีค่ะทุกคนค่ะที่ช่วยเหมือนเป็น antioxidant นะคะให้ผิวของเราเนี่ยมีความสุขภาพดีค่ะแต่กลิ่นเนี้ยคือเอแคลร์ใช้จริงๆนะจะบอกว่าเป็นกลิ่นที่รักที่สุดเลยเพราะว่ามันแบบมันหอมมันสดชื่นมากๆอ่ะซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะเอแคลร์จะไม่ได้ใช้แค่คนเดียวนะจะแบ่งไปให้คุณแม่ใช้ด้วยนะครับเพราะว่าคุณแม่ก็ต้องเข้าเซตด้วยเหมือนกันนะคะเนี่ยเนื้อครีมก็จะแบบว่าเป็นครีมทาผิวนะแต่ว่าเนื้อแบบว่าเข้มข้นมากเลยค่ะทุกคนดูสินี้เลยแบบนี้นะคะก็สามารถทาไปทั่วกายได้เลยค่ะทุกคนค่ะผิวก็จะมีความแบบว่าเงาเงาวาวๆนะคะแบบเหมือนแบบคนสุขภาพดีอ่ะเป็นอย่างนั้นเลยคือเพียวไลออร่าเนี่ยเขาจะเด่นเรื่องทำให้ผิวของเรามีความแบบ bright มากยิ่งขึ้นค่ะทุกคนและที่สำคัญเน้นหลายรอบมากเพราะว่าชื่นชอบมากจริงๆในเรื่องของกลิ่นเนี่ยคือมันน้ำหอมแบบกลิ่นแบบพรีเมียมจริงๆค่ะบอกเลยนะว่าตัวนี้นะคือแบบแนะนำมากๆเลยค่ะไปซื้อได้นะที่แบบเซเว่นเนี่ยก็มีขายเหมือนกันค่ะทุกคนแบบเนี่ยซึมแล้ว เห็นปะผิวมันก็จะมีความแบบเป็นน้ำๆฉ่ำๆแบบ คือเลิศค่ะเวลาใช้แล้วเนี่ยคือจะรู้สึกว่าผิวแบบมันดูสวยดูแบบสุขภาพดีมากๆ29 บาทไปซื้อเหอะทุกคนเอาล่ะตอนนี้นะคะคือแบบว่า inner ก็มาแล้วค่ะทุกคนขออนุญาตแบบว่าไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงค่ะ
แต่แค่วันนี้แม่แบบหวานมาก
หวานมาก
ใด
วันอังคารแม่วางลุคไว้ยังไงบ้างคะกับการ act ในครั้งนี้
จะแบบให้มีออร่าในตัวอะไร
ออร่า ออร่าคืออะไร
ออร่าออร่า
ออร่าเขาเรียกว่าออร่า คือจริงๆลุคเนี่ยมันต้องเป็นลุคที่แบบเป็นลุควันอังคารมันต้องมีความแบบสดใสแต่ว่าทำไมมันดูหมองๆเศร้าๆอ่ะ
ก็แม่ไม่มั่นใจในตัวนี่
ทำไมไม่มั่นใจวันจันทร์เราก็ถ่ายมาแล้วรูปหนึ่งไงรูปนี้มันรูปที่สองแม่ต้องมั่นใจแล้ว
ก็แม่แก่แล้วนี่ผิวพรรณมันก็ไม่มีน้ำมีนวลเหมือนพวกเธอนี่
เอ้าก็ถืออยู่ในมือแม่ก็ทาเข้าไปสิแม่ไม่รู้จักเพียวไลน์หรออันนี้คือครีมทาตัวแม่ทาไปที่ผิวได้เลยเพราะว่าตอนนี้เขามีส่วนผสมจากวิตามิน B3 มะเขือเทศจากสเปนแล้วก็กุหลาบจากเกาหลีแม่ทาไปเลยเดี๋ยวผิวมันก็จะมีความชุ่มชื้นมากขึ้นเนี่ยพอแม่ทาไปเดี๋ยวผิวมันก็จะมีความ glow แม่ก็จะดูผิวดื่มน้ำแบบเด็กๆไงแล้วกลิ่นหอมไหม
หอมมาก
หอมไหม หอมเนาะ
ใสแจ๋วเลย
แล้วซึมไวมากเลยสูตรนี้นะแม่ตัวนี้หนูชอบมากสูตรสีชมพูเป็นไงมั่นใจทุกอย่าง
มั่นใจแล้ว
ลองดมกลิ่นดมกลิ่น เห็นไหมมันจะสดชื่นเห็นไหมดึงพลังความเป็นเด็กกลับคืนมาแม่ดึงพลังกลับคืนมาหอมไหม
ว้าว
มั่นใจยัง มั่นใจยังอ่ะถ้ามั่นใจแล้วเอาไปถ่ายต่อรอบนี้ขอแบบว่าสดใสร่าเริงขอเป็นเด็กมากกว่าเดิมอ่ะเริ่ม
ดี
สดใส มาแล้วนะแม่เนาะมาแล้วเนาะมาแล้วเป็นไปได้นะคะเห็นไหม inner แม่กลับคืนมาความ fresh ความ glow ความอิ่มน้ำกลับคืนมาดูเร็ว
ดี โอเค
แม่มาดูรูปวันอังคารเร็ว ดูเด็กขึ้นเลยอ่ะ
ทาบิโอลาแล้วดู glow ไปเลยนะ
มั่นใจยัง
มั่นใจ
คือวันนี้เนี่ยคือแม่บอกว่าวันพุธแม่อยากได้ลุคที่มันเป็น feel แบบร่าเริงสดใสมากกว่าเดิมแต่เรามีความรู้สึกว่าสดใสอย่างเดียวไม่พอมันต้องเป็น feel แบบว่ากลางแจ้งแม้ให้มันดูแบบ สดใสร่าเริงอ่ะ นึกออกปะ มาพร้อมแล้วค่ะ มีแดดเหรอ
ก็อยากได้แดดไม่ใช่หรอ
ไม่หมายถึงว่าแดดเซ็ตก็ได้ที่มันเป็นแดดที่เขาทำกัน
อ้าวเขาไม่บอกนี่เซ็ตแดดจริงเลยจ้ะ
ใน TikTok อ่ะ โอ้ยร้อนอ่ะงั้นเอาเขามาก่อน ยังไม่ถ่ายหรอกให้แม่ถ่ายไปก่อนมันร้อนอ่ะ
แต่เรามีตัวช่วยนะ
อะไรอ่ะ
ตัวช่วยที่ดีด้วย
อะไรอ่ะ
อ๋อ จริงเหรอหันไปหน่อย
นี่เลยค่ะ สำหรับงานกลางวันนะคะที่แบบหลายๆคนแบบว่าเฮ้ยต้องไปเผชิญแดดนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าเพียวไลน์เขามีสูตรนี้ค่ะทุกคนค่ะคือสูตรสีเขียวค่ะสูตรนี้นะคะราคา39 บาทค่ะทุกคนค่ะนอกจากราคา39 บาทซึ่งถูกมากแล้วเนี่ยรุ่นนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเขามีชื่อสูตรว่าเพียวไลน์ Aura Bright and Firm UV ค่ะทุกคนสูตรนี้นะคะเขาบอกได้เลยนะคะว่านอกจากการบำรุงผิวที่ดีเนี่ยเขายังมีส่วนผสมหลักนะคะคือตัว Double UV Filters ค่ะทุกคนที่ช่วยในการป้องกันแสงแดดค่ะไม่ว่าจะเป็นรังสี UVA หรือว่ารังสี UVB ก็สามารถปกป้องผิวของเราได้นะคะนอกจากบำรุงแล้วเนี่ยผิวเราจะได้แบบว่าทนต่อแดดเหมาะแก่การทากลางวันมากๆเลยค่ะนี่ มัน39 บาทอะ
วิหอมจัง
หอมมากกลิ่นนี้ก็หอมเหมือนกัน หอมมาก เป็นไงคะผิวเหมาะกับการแบบว่าโดนแดดแล้วนะคะทุกคนค่ะครบมากขนาดนี้ทั้งบำรุงทั้งป้องกันผิวค่ะทากลางวันทาไปเถอะ39 บาทรุ่นนี้ไป พี่นนท์หยุดก่อนเดี๋ยวผิวแม่หนูเสียทำไมแม่ไม่ทาเพียวไลน์ก่อนออกมาก่อนล่ะแม่โอ้โหแดดแรงขนาดนี้ปางเดี๋ยวหนูช่วยทาจะได้ป้องกันแสงแดดค่ะแล้วเลิศค่ะเลิศทาไปเลยดูนี่เราพอทาไปนะเขาเด่นเรื่องการแบบผิว bright ขึ้นมากเลยค่ะทุกคนกระทั่งผิวแม่ตอนนี้เห็นไหมดู bright ขึ้นเลย
มีน้ำมีนวล
ไป เชิญค่ะ
จัดมาอีก นี่
เสร็จแล้ว โอ้ย ทุกคนจะบอกว่าเซนเมื่อสักครู่เนี้ยฉันร้อนมากแล้วคือใครมีถ่ายเดี่ยวฉันได้ถ่ายเดี่ยวที่แบบแดดแรงสุดนี่คือสภาพหลังถ่ายค่ะ
สงสารนะเหงื่อเต็มตัวเลย
โชคดีที่แบบผิวเราไม่เสียไงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราทาตัวนี้ไง Pure Line Aura Bright and Firm UV ไงนี่ไงล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหม
อ่ะ อ๋อหล่อนเลยมั่นใจ
มั่นใจอยู่กลางแดดก็ไม่กลัวผิวเสียที่สำคัญปกป้องพร้อมบำรุงผิวด้วยค่ะ
อ่า
ลุคนี้ค่ะวันพฤหัสนะคะสดใสค่ะ ไปค่ะทุกคนไปถ่ายรูปกันต่อค่ะ
โอ้โหคุณนายอีกแล้วส้มทั้งตัว
มาชอบไหม
ชอบ
ชอบตรงไหน
ชอบสีตามวัน
ดูเป็นแฝดไหม เหมือน แฝดหรือสิง เขาจะว่าสวยจริงไม่สิงต้นไม้ป่ะ
สวยจังเลยเอแคลร์สวยจัง อ้าว
คอนเทนต์นี้แรงมากวันศุกร์นะคะ เฮ้ย inner มาแล้วเหรอ inner มันมาเลยเนาะ และนี่ก็เป็นลุคหน้าผมของเราสองคนนะคะใครก็เป็นผมแบบ feel แบบว่าผมตรงนะคะทุกคนแล้วก็มีหมวกให้มันดูแบบว่าอากาศเย็นๆนะคะเพราะว่าเราจะถ่ายคู่กับเป็นข้างหลังเป็นท้องฟ้าค่ะทุกคนน่ารักมากๆแล้วคุณแม่ล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
สวย
พูดไปคำเดียวนะคะแม่ดิฉัน
<laughs> ก็มันสวยจริงๆอ่ะ
คือตอนนี้แม่แต่งตัวเย็น background เย็นแต่ว่าแม่ เหมือนถ่ายในห้องที่ไม่ได้เปิดแอร์ว่าก็ว่าอย่างนี้นะ คือ inner แม่เป็นแบบนั้นเราอาจจะต้องมีตัวช่วยเพิ่มเติมคือจะบอกว่าใครที่แบบว่าอยากสดชื่นอยากดู fresh อยากดูแบบว่าเหมือนอากาศเย็นๆลมเย็นนะคะเหมาะกับรุ่นนี้มากๆเลยค่ะสูตรนี้นะคะชื่อว่า Pure Line Aura Bright and Cool ค่ะตัวนี้ปังมากๆค่ะทุกคนค่ะใครที่แบบว่ามีความแบบว่าทาครีมแล้วอยากมีความรู้สึกแบบเย็นๆสบายอากาศเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยเหมาะกับรุ่นนี้มากๆเลยค่ะเมื่อกี้แม่ดูไม่เย็นน่ะแม่ต้องทาสูตรนี้ลงไปนิดนึง นี่สูตรนี้ค่ะแม่ทาผิวไป คือรุ่นนี้นะคะข้อเด่นของนางนะคะทาไปเนี่ยก็จะรู้สึกแบบเย็นๆทันทีเลยแม่เป็นไหม
เย็น
และที่สำคัญ ขอดมหน่อย เขามีน้ำหอมระดับพรีเมียมเหมือนเดิมค่ะให้ผิวของเรานะคะมีความ bright aura หอมยาวนานค่ะแน่นอนแหละค่ะคุณสมบัติของสูตรนี้นะคะคือทาเนี่ยผิวจะให้ความรู้สึกที่มันเย็นสดชื่นค่ะที่สำคัญนะอันนี้เป็น trick แนะนำนะให้ใช้ก่อนนอนค่ะแบบเย็นวันศุกร์แบบเราเครียดๆจากการทำงานเนี่ยก็นี่เลยทาก่อนนอนแบบปังๆค่ะตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมของ Aloe Vera Menthol ค่ะที่ช่วยในการปลอบประโลมผิวค่ะให้มีความชุ่มชื่นเย็นสบายค่ะที่สำคัญนะคะนี่เลยเขามีส่วนของเลมอนค่ะแล้วก็วิตามินซีค่ะที่ทำให้ผิวของเรานะคะมีความสว่างสดใสค่ะก็นะคะใครที่อยากใช้สูตรนี้นะคะ29 บาทเท่านั้นค่ะ เอาไปทาค่ะทุกคนเย็นสบายผิวแน่นอนค่ะเย็นสบายค่ะเย็นสบายปังมากแอะเปลี่ยนผ้าค่ะ ว้าวเย็นสบายมากค่ะเย็นสบายค่ะ ระหว่างรอแม่ถ่ายรูปนะคะแค่ก็ขออนุญาตเติมสูตรนี้ด้วยนะคะเพราะว่าจะได้มี inner ที่แบบว่ามันเย็นสดชื่นค่ะทุกคน อย่างที่บอกไปนะคะว่าเขามีส่วนผสมของอะโลเวล่านะคะแล้วก็เมนทอลนะคะเนี่ยเวลาทานเนี่ยคือแบบ นอกจากจะหอมสดชื่นนะคะคือแบบมันเย็นมากคือจะบอกว่าเป็นสูตรเนี้ยเอาจริงนะให้เคลมนะแบบให้เคลมแบบตามใจจือปากไหม
อืม
เป็นสูตรที่คนอ้วนรักค่ะทุกคนบอกว่า
ค่ะ
ทาแล้วแบบมันเย็นแบบคนที่แบบร้อนๆแบบแค่แบบเหงื่อเยอะนะเหมาะกับสูตรนี้มากคือแบบมันเย็นตัวมากเลยค่ะทุกคน หอมมากหอมสดชื่นลัด เสร็จไปแล้วค่ะทุกคนลุคต่อไปนะคะจะเป็นลุคของวันอาทิตย์ค่ะทุกคน นี่ค่ะชุดวันอาทิตย์นะคะมีความแบบว่าแก่นแก้วนะคะทุกคนเป็นงานแบบว่าเฮ้ยแรงมาก อันนี้คือแบบว่าเป็น feel คุณแม่แล้วอันนี้เป็นแบบว่าลูกสาวใจแต่
อาหมว
ไอ
ย
เอามาหน่อยมาหน่อย
อาหมวย
วันเสาร์สีม่วงคนเริ่มไปเที่ยวกันแบบจุกๆค่ะทุกคนดังนั้นเนี่ยลุคนี้ด้วยความที่มันเป็นลุคแบบลุคสุดท้ายของวันก็เลยขอจัดเต็มนิดนึง
สุดยอดลุคสีม่วง
ยังเขินอยู่ไหมเนี่ยผ่านมาวันนึงแล้วเนี่ยยังเขินอยู่ไหม เลิศค่ะเลิศเลิศ
โอ้ เมื่อกี้น่ารักมากไอ้แคร์
หรอ
คือเหมือนแบบเธอพาแม่เที่ยวคืนนี้เลย แซ่บมาก
ไม่ได้เที่ยวกันนานนี้ถึงการเที่ยว
เออ
อ่ะเป็นไงมั่งผลงานในวันนี้ถือว่าประทับใจไหม
ชอบ
เอ้ยจะได้มีรูปเต็งสวยๆไว้ใช้ในการส่งในไลน์นะแม่เนาะแต่เหนือสิ่งอื่นใดเดี๋ยวมาดมตัวสิ
เลิศ
ยังหอมอยู่เลยแล้วผิวก็ยังสวยอยู่เลยนะคะทุกคนค่ะแม้ว่าวันนี้นะคะเราแบบว่าถ่ายกันมาทั้งวันตั้งแต่เช้ายันเย็นนะคะทุกคนค่ะที่สำคัญมันมีช่วงบ่ายที่ไปโดนแดดมาด้วยแต่ว่าผิววันนี้คือยังแบบว่านุ่มมือและที่สำคัญกลิ่นนี่แบบว่าหอมติดทนนานมากๆเลยแน่นอนนะคะเพราะว่าเราสองคนนะคะวันนี้ทาผลิตภัณฑ์จากเพียวไลออร่าค่ะทุกคนทั้ง3สูตรเลยนะคะซึ่งหอมและปังมากๆค่ะทุกคนแต่ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าตอนนี้ค่ะนอกจากขวดไซส์ปกตินะคะ150 ml แบบที่เราถืออยู่นี่นะคะตอนนี้เขามีไซส์ใหญ่แล้วนะคะทุกคนแบบนี้เลยค่ะ โอ้ยใหญ่จุใจมากๆเลยค่ะทุกคน400 ml เลยค่ะนี่ที่สำคัญนะคะทุกคนเห็นไหมเป็นหัวปั๊มด้วยค่ะทุกคนปังมากๆราคานะคะอยู่ที่ 95-115 บาทใช้ยาวๆไปเลยค่ะเดี๋ยวหนูแบ่งไปให้แม่ใช้ด้วยเอาไหม
เอา
แม่จะเอาสูตรไหนระหว่างสูตรสีฟ้าซึ่งเป็นสูตรที่ทาแล้วเย็นหรือว่าสูตรสีเขียวเป็นกันแดดหรือว่าสูตรสีชมพูที่หนูชอบใช้ค่ะแม่บอกว่ากลิ่นหอมติดทนนานมากเอาสูตรไหน
กลิ่นหอมติดทนนาน
เอาไปเลยก็ได้งั้นหนูเอาขอสูตรเย็นกับสูตรกันแดดมาเอาไว้ใช้ จะบอกเลยนะว่าขวดใหญ่แบบนี้ใดๆเลยนะคือคุ้มมากใครที่แบบว่างบน้อยนะคะทุกคนค่ะแล้วกำลังหาโลชั่นที่มันราคาถูกไปซื้อด่วนเลยค่ะเขามีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นและห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศหรือว่าร้านสะดวกซื้อต่างๆก็มีหรือเอาง่ายๆเลยนะตามร้านโชห่วยที่ขายเต็มไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้ยวันนี้เหนื่อยไหมแม่
ไม่เหนื่อย
แล้ว happy มามีแบบหน้าผมสวยผิวสวยด้วยเป็นไง happy เนาะ
happy
เอาว่าเราสองคนต้องลาไปแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมไปติดตามรูปสวยๆในเซตนี้ทั้งหมดนะคะใน IG จือปาก Official นะคะทุกคนวันนี้เราสองคนต้องลาไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โพสหน่อยไหมโพส
โพสนะครับโพสหน่อยแชะแชะถ่ายรูปแชะแชะ
1 2 3 4 2 3.